เดี๋ยวผมมาเชียงตุงนะฮะมะม่วงที่เขาขายตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนเขาขายกันวางริมทางนะน่าจะเป็นมะม่วง อ่าที่ยอดนิยมของเชียงตุงนะไม่ทราบว่าเขาขายอะไรไงเดี๋ยวจะลองถามดูนะ อาจะเป็นมะม่วงพันธุ์เชียงตรงนะใช่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะผมตอนนี้ตลาดเย็นนะอ่าตลาดริมทางของเชียงตุงเดี๋ยวผมจะลองซื้อมะม่วงสักสองสามลูกนะจะดูว่าอ่าเป็นมะม่วงอะไรนะเดี๋ยวลองถามแม่ค้าดู อันนี้เป็นมะม่วงอย่างนี้เชียงตรงก่อน
ได้อ๋อ
เชียงตรงเนาะ ขายก็เหรอ
อันได้ซิมได้สองหมื่นกว่า
ซิมสองหมื่นเหรอ อ๋ออันนี้อันอ่อนนี่เหรอ
อันนี้ใน หวยเฮงห้าก็เอาซิมหมื่นห้า
โอ้ยห้านะเขาขายเป็นลูกแล้วผมอันอันอันนั้นเหรอ
อันนี้มันน้อยอันนี้ก็หมื่นห้าก็เอา
หมื่นห้ากะ อ๋อ อันนี้ อ่า ตกเอ่อซิปหนึ่งสองหมื่นนะ ตกลูกละสองพันจานสองพันจานก็ประมาณ
บอกอ่ะ
เกือบยี่สิบบาทนะผมก็ถือว่าแพงอยู่นะ
มันเมืองบ้านว่าเอาเมืองมานมาหา
อ่า
มีหนึ่งปอกได้ว่า
เอา
สิบกิ่งเลยหมื่นหนึ่งเองว่ามีสิบกิ่ง
เขาขายดอกไม้ด้วยนะผมให้ดูขายดอกไม้
ข้ามเดินไปว่ะแต่ว่าโล
เดี๋ยวจะซื้อมะม่วงเขา
ก็สี่ห้าวันในโลเป็นน้ำมันหนึ่งปอกนะผมเปลี่ยนหนึ่งปอกใน
อ่าดอก ดอกเอื้องนะ
น้ำมัน มาใน เกียนมันขำเพราะว่าสี่ห้าวันเปลี่ยนน้ำหนึ่งปอกหนึ่งปอกในขำเดินเดินไปอ่ะ
มัดเกิดดอกเอื้องนั่นก็ไม้มัด
บอกในหมื่นหนึ่งเฮงอ่ะมีสิบกิ่ง
สิบกิ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหมื่นจ้า
อะไรถึงคาดว่าอย่างหมื่นก็หรอ
แต่ผมสนใจตรงนี้นะเดี๋ยวจะซื้อมะม่วงเซ็งตะลงถือว่าเป็นมะม่วงที่
อลังมันตกเก่าเหงหาแล้วขายหมื่น
อ่ามะม่วงแพงนะถือว่าแพงที่สุดของพม่าเลยก็ว่าได้แล้วก็อร่อยที่สุด
อ๋อกิ่งที่ห้าเราได้หนึ่งปีหนึ่งปอกได้เพราะเหลืออากาไลเอาก็มีว่ะ
ของพม่าก็ว่าได้ผมเคยทานอยู่นะผมเซ็งตะลงนะ
เขารู้เอามาปอกปากปอกปากอะไรมันขายเนื้ออ่อนไรอ่ะ
เอา อ่าเอาห้าเอาห้าหอยเหรอห้าหอยนี่ย้อมปัดอินอะไร
เลิกไรอะไรอ่ะ
ผมเดี๋ยวจะลองซื้อเขาห้าลูกแล้วเขาขายกันเป็นลูกแล้วผมขายกันเป็นลูกแล้วสิบลูกสองหมื่น
เอาไว้ไม่หรอทำนี้
อ่าแพงนะถือว่ามะม่วงที่แพงแต่ว่าอร่อยเคยทานนะเดี๋ยวดูเขาขาย
เดี๋ยวพอสี่ห้าวันได้เปลี่ยนน้ำมันพองอ ไปไรหึงอ่ะ
มาซื้อดอกไม้กันก่อน
ใจอ่ะอะไรยาวๆอ่ะ
อ่าแม่ค้า ขายดอกไม้ด้วยแล้วก็ขายมะม่วงด้วย
อ๋อ
ให้ดูกันบรรยากาศ เดี๋ยวจะซื้อตรงนี้นะ
ก็ได้กำเนียนหรอกอ่ะ
อ่าริมถนนใหญ่
เอาสมบัติเนี่ยมาอุปกรณ์ทำให้ไหนเนี่ย
อ่ามัดกระหือก็ดอกดอกนี่มัดกระหือ
หมื่นหนึ่งเฮงอ่ะ
มัดในหนึ่งหมื่นนะ
หมื่นปลายเฮงหนึ่งอ่ะ
หมื่นปลายเหง
อ๋อ
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันจาดก็ประมาณ
แต่อีปีนี้เดี๋ยวไว้ ถ้าเดียวแล้วขาย
อ่า
ใจค่ะอันนี้มาตกปีดังเมืองมันว่ะ
เป็นร้อยนะผม ประมาณเจ็ดแปดสิบบาทเกือบเกือบร้อยบาทอะกล้วยไม้ที่เขาขายที่เขา
หนึ่งปีมีปองปองเนี่ยอ่ะ รู้สั่งมาปากในส่งในเดือนเดียวได้มันเหลือซ้ำมาหน่อยแล้วมันนั่งไอ้ไข่
อ่าเป็นกล้วยไม้ป่านะผมอันนี้เขาไปปลูกได้อยู่เนาะจับอยู่เนาะ
ไรอ๋อไรอ๋อแต่ว่ามันกี่เดือนไหนผมกี่กี่กี่มาบอกเหลินเนี่ยก็เพราะว่าเกียนมันในเปลี่ยนน้ำมันสี่ห้าวันมันไม่น่ะแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ขึ้นไม่ปลุกขึ้นอ๋อ
อ๋อ อ่า ไม่ปลูกก็ได้เนาะ
เอามัดกันเดี๋ยวในนอ ไปอ๋อ
อ่าดูเขาซื้อกล้วยไม้กันเอาตกลงกับมะม่วงนี่
จิ้วก็ มัดอ่ะมัดไหน
อ้าวมะม่วงที่ห้าหวยเหรอ
อ๋อ
ห้าหวยนี่
มะม่วงในอันนั้นที่สองเฮงอันไหนคะ
ห้าหวยเก๋อ อ่า
ห้าหวยกองหมื่นนึงแก้วหวยสองเฮงอ๋อ
ครับผมห้าลูกหนึ่งหมื่นจานอะถือว่าเป็นมะม่วงที่แพงนะมะม่วงอร่อยนะอ่าเซ็งตะลงนะผมเคยทานอยู่เป็นมะม่วงอันดับหนึ่งของทาง
มัดบอกอันครับ อ๋อ
พม่าก็ว่าได้แต่ผมไหนๆก็ไหนๆนะมาเชียงตุงนะเอ่อ
มันดีมีกี่นะโยในกะว่าพ่อช่วย
ครับผมดูแม่ค้าเขาขาย
ถ้าหมอสองมัดหลานจะไรโม
อ่ากล้วยไม้นะผม
อ๋อนี่ไอใส่เออ
ขายกล้วยไม้ป่านะ เดี๋ยวจะซื้อมะม่วงเขา
อะไรอ่ะ
อ่าดูบรรยากาศก่อน
เอาลึกข้างในอ้อเดียวห้าหวยข้างในอ้อ
เอาอันไปปอซุกเลยอันนี้
เอาอันตั้งในเขาอ่ะ
อ่าตั้งนี้เอา ยอมป่ะนะพ่อคอยมได้อ่ะมือหนึ่ง
โอเคได้ไรค่ะโอ้ตั้งในเยอะ
พ่อคอยมได้นะ
โอเคได้เหมือนไรค่ะข้างในได้เลยเขาหวยว่ะ
อ๋อ อันไหนล่ะ
ตั้งในเต็มไรค่ะ
อ๋อครับผม ห้าลูกหนึ่งหมื่นจานอ่ะถือว่าอ่าเอานี้เอา
เอาเนี่ย ได้หรอ
อะไรไม่กล้าขายกล้วยอันนี้ขายยังขายกล้วยเนี่ย
อ่าเจ็ดน้ำมันเลย มันเอากันเองเนาะ
อ๋อขายกล้วยค่ะ
เอาไม่กล้าขายกล้วยอ่ะขายก็ขายมะม่วงจำ
เจ็ดน้ำมันเนาะเจ็ดน้ำมันสวยมันโหจะปี
ขายมะม่วงซอยเพื่อน
อันนี้เซ็งตะลงนะอย่างมะม่วงเนี่ยเนาะ
เต้า
อ๋อ
มะม่วงครับผมถือว่าเป็นมะม่วงที่แพงนะ ต้องเอาซุกลงไปนะ
เจ้าก็เปล่า
ลองเอาเพื่อนไปเนาะ
ห้าลูกหนึ่งหมื่นจานครับผมถือว่า
เขียว
ตกลูกละเกือบยี่สิบบาท
อันเขียวยังไม่ดีมาหวานนะอ่อนสุกเนาะ
แล้วมันจะไงวะ
ครับผม เออกันนะกันนะ
เอา
ครับผมก็ ลองซื้อดูนะเดี๋ยวจะดูเรื่องราวที่อื่นต่อ
บอกได้ประกาศใส่ดีจ้องพลาลงอ่ะ
ครับผมจะดูต่อนะ
เล่นโนเจ้าก็สั่งเอา
เอาหันรอบเนาะ